Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยนะวันนี้เราอยู่กับ quest Honey Bee นะครับที่เป็น beesmas นะครับผมเนาะก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับจริงๆเสร็จตั้งแต่เมื่อตอน กลางคืนนะครับผมเนาะก็อยู่กับพุทธอยู่กับพวก กรพวกโป๊สอะไรประมาณนี้เนี่ยก็เสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้อัดกลางคืนเนี่ยเพราะว่ามันแสงน้อยก็มา ถึงตอนเช้านะครับผมเนาะก็เปิดให้ดูก่อนนะครับผมเนาะนี่เรียบร้อยนะครับ Honey Bee Honey Wait นี่ครับผมเนาะนี่ครับ quest ตามนี้เลยครับเลข9ล้วนๆนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า quest เนี่ยเขาให้เราทำอะไรกันบ้างนะครับตามแต่ละภารกิจนะครับผมเนาะอย่างแรกเลยเขาบอกให้make นะครับผม make honey นะครับผมเนาะ999,900 นั่นแหละหลักก็ตีซะว่าเก็บไป 1,000 ล้านนะครับ 1,000 ล้าน 1,000 ล้าน honey นะครับผมเนาะแล้วก็อันที่2ครับผมให้complete นะครับ complete นะครับผมเนาะ 99,999 honey convert conversion link นะครับผมเนาะของสายแดงอ่ะมันก็จะเป็นแบบลิงก์แบบประมาณ ลิงก์ของ p size อ่ะ นะครับ conversion link นะครับเดี๋ยวนั่นให้ดูปุ๊บพอเราไปเก็บอ่ะแล้วมันจะลิงก์แบบ convert อะไรเงี้ยเนี่ยปุ๊บมันจะยิงมาแบบนี้เลยนะครับผมเนาะก็เก็บไปประมาณ999พี่ไม่รู้ว่ามันนับจากการเก็บต่อครั้งหรือว่าการยืนให้การเก็บโทเค็นแต่ละครั้งนะเนี่ยแบบเนี้ยปุ๊บพอว่าอันนึงอ่ะมันก็ยิงได้หลายเส้นถูกปะ นะครับผมต่อมาครับให้เก็บ honey token นะครับ 99,999 เหมือนกันครับ honey token นะครับผมเนาะก็คือไอเหรียญที่มันเป็น รูป honey นี่แบบนี้ถ้าสมมติว่ายิง precise อ่ะมันจะมีแบบนี้เห็นปะ แบบนี้ฮะที่เป็นเหรียญรูปน้ำผึ้งนะ ต่อมาครับผมอันนี้เนี่ยยากเลยนะครับผม Honey Mark Token อันนี้ก็ยากระดับหนึ่งนะ Honey Mark ครับจะเป็นเสา mark แบบนี้นะ นี่อันนี้คือ Honey Mark นะเสาที่ convert Honey ให้เรานะครับผมเนาะ เนี่ยจะได้จากตัว เนี่ยดูสังเกตสัญลักษณ์นะ Honey Mark กับ Pollen Mark ไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะเก็บแบบนี้นะฮะ Honey Mark 9,999 ต้นนะครับผมเนาะของพี่เนี่ยได้มาจากตัว Carpenter นะ มันก็ได้จาก honey ได้จาก stubborn อะไรด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะลองไปดูเอาแล้วกันนี่ครับแต่ว่าพี่มี Carpenter นะครับก็เลยเก็บได้ง่ายหน่อยแล้วก็ต่อมาครับผมให้เก็บ 4,999 token from Honey Storm นะครับผม Honey Storm ก็คือตัวนี้เลย คือเราจะเก็บจากเพื่อนหรือว่าของเราเองก็ได้นะครับผมเนาะก็คือกด summon ไปนะฮะ แล้วก็มันจะมีโทเค็นเกิดตาม field เห็นปะเก็บไปเลย 5,000 เอ้ย 400อ๋อ4,499นี่ครับผมเนาะเก็บ 5,000 เดี๋ยวเกิน นี่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เอาเราอาจจะหลอกให้เพื่อนเปิดนะครับ หรือว่าเราจะไปตามเซิร์ฟธรรมดา หรือว่าจะรอแบบโอเน็ตมันเปิดให้นะฮะ หรือว่าเราจะรอเราเปิดเองนะครับ แล้วก็รอ cooldown นะครับ แต่ว่าเปิดเองแล้วรอ cooldown น่าจะนานนะครับผมเนาะเรามาดู cooldown 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงไม่ใช่น้อยๆ นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับให้เก็บนะฮะ Honey Gift Token Honey Gift Token เนี่ย มันเป็นโทเค็นนะครับที่ได้มาจากผึ้ง honey นะครับผมเนาะหรือว่าผึ้ง diamond นะครับผมเนาะเดี๋ยวให้กายขึ้นรูปให้ละกันนี่ครับผมเนาะก็รูปร่างประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมอันนี้นะฮะเกี่ยวกับ quest ของเกี่ยวกับตัว Robo Challenge Robo Challenge ครับผมให้เลือกเก็บ ให้เลือกทำ quest ที่มัน make honey นะครับ make honey ก็ เยอะแยะนะครับ make honey จะง่ายหน่อยนะครับง่ายกว่าเก็บกูนะครับผมเนาะแล้วก็convert pollen นะครับ convert pollen ก็อาจจะเลือกเป็นแบบ at height อะไรประมาณเนี้ยนะเป็น quest ใน Robo เหมือนกันเนี่ยผมเนาะก็จะทำอยู่2อันนะครับผมเนาะแล้วก็ collect 99 token from the honey weed นี่ครับผมเนาะก็คือให้มาเก็บตรงนี้ นี่ เก็บตรงนี้ครับ 99 โทเค็นนะครับ เวลาเราเช็คนะ เวลาเราเช็คก็กด E ไปถูกป่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องทำ quest Bee Bear ของไอ้ quest Black Bear ของ beesmas เสร็จก่อนนะผมแล้วก็เก็บไปแบบนี้นะครับผม cooldown ทุกครึ่งชั่วโมง นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับผมให้ use 99 honeysuckle honeysuckle ก็คือดอกไม้สีเหลืองครับผม มันจะทำงานเวลาเรากระเป๋าเราเต็มนะ มันจะทำงานเวลาเรากระเป๋าเราเต็มนะครับ ให้ถ้าของใครเป็นแบบ off อ่ะ พอเราคลิกไปมันจะเป็น off นะ เนี่ยเห็นปะ มัน off อยู่นะครับมันจะไม่ทำงานนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้อ่ะเราเปิด on เนี่ย เวลากระเป๋าเราเต็มอ่ะมันจะทำงานแป๊บหนึ่งอ่ะมันช่วย convert ให้เรานิดนึงอ่ะ อ่ะ ต่อมา ให้ ใช้9 hard wax นะครับผม hard wax ก็ use wax อ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือการ ลาก wax ลาก wax เข้าไปในBeequip นี่ครับของเรานั่นเองเนี่ย hard wax ก็คือตัวสีแดงนี่นะ ลากสีแดงเข้าไปเนี่ย ไปใน Beequip ที่เราติดตั้งไว้กับผึ้งเราเนี่ยครับผมเนาะใช้ไป 9 ครั้ง นะฮะแล้วก็ใช้ oil 9 ครั้งครับ oil ก็คือ ไอขวด oil อะ sunflower oil อะ เนี่ยรูปร่างแบบนี้นะครับผมเนาะ9ครั้งเหมือนกันครับ คือสังเกตคือมันจะเลข 9 ทั้งหมดเลย นะฮะแล้วก็ use enzyme นะครับ enzyme ก็คือไอ ตัวช่วย convert นะครับ enzyme ก็คือได้จาก การ craft สับปะรดแบบนี้นะฮะ ต่อมานะครับผมเนาะก็ ฆ่ากำจัดนะครับ Golden Cock Mower Golden Cock Mower ก็คือ Mower สีทองต้องลง Robo Challenge นะครับผมต้องลง Robo Challenge นะ9ตัวไม่น่ายากครับ รอบที่ 3 เริ่มหา นะครับรอบที่ 3 เริ่มหาRobo Challenge round ที่ 3 เริ่มหาได้เลย จริงๆอ่ะเราลองหาทุกๆทุกๆรอบก็ได้นะครับผมเนาะก็ก่อนที่จะตีอะไรเลยนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างนะครับ วิ่งไปนะครับ อาจจะรับ quest ปุ๊บนี่ฮะสมมุติเราที่ 3 นะ อาจจะรับ quest ปุ๊บนี่ครับผมเนาะแล้วก็วิ่งมาที่ ปืนใหญ่ครับ แล้วก็โดดไปที่ mountain นะ ปุ๊บแล้วเราก็ส่องหาเลยครับ ส่องหาที่สับปะรดครับ ส่องหาที่ mountain ส่องหาที่ clover นะฮะ แล้วก็อาจจะโดดไปที่ pumpkin นะครับ ก็เป็น field ที่มีโอกาสเกิดนะครับผมเนาะ ถ้าเกิดเราจะเจอเลย เราจะเห็น mower สีทองวิ่งอยู่เลยครับ ให้เรารีบไปตีนะครับ ก่อนที่พวกยุงหรือว่า mower ธรรมดาจะออกมานะครับผมแต่ว่ารอบที่ 3 มันก็จะมีแค่ยุงนะครับผมเนาะใคร damage น้อยๆนะครับ ก็ใช้ saw ใช้Tropical Drink ทุกอย่างที่มีนะครับผมแล้วก็จะง่ายหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นอันเสร็จ quest นะครับของ Honey Bee ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว reward หรือว่าของรางวัลนะครับที่ได้จากการส่ง quest Honey Bee นะครับผมเนาะไป ปุ๊บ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  เน่นะครับผมเนาะก็ขึ้นเครื่องหมายตกใจขนาดนี้นะครับผมเนาะส่ง quest แน่นอน นะครับผึ้งมันก็บึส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 ของมันไปนะครับผมเนาะอ่ะกด เน่เฮ่อันนี้คือไม่ได้ส่ง quest อันนี้คือไม่ได้ส่ง quest beesmas นะส่ง quest ธรรมดาปะโถ นี่ฮะเราจะได้เป็นตัวตรง black bear หมีดำ honey wheat นะครับผมเนาะมันก็จะมีหน้ายิ้มอยู่ตรงกลางนะฮะเดี๋ยวมันจะกดหน้ายิ้มมานี่เป็นไงหลอนเลยนี่ครับผม โอเคเรียบร้อยนี่ฮะของเราสิ่งที่ได้นะครับก็คือประมาณนี้นะครับ 50% more honey นะครับมันอาจจะบวกเพิ่มมานะไม่แน่ใจ นะครับผมเนาะแล้วก็อาจจะมีการ summon honey bee level 20 ขึ้นมานะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เสกตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นเหมือนกับ Honey Storm อันนี้ไม่รู้ว่าเราเสกหรือว่าใครเสกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บทำไมเหมือนกันนะครับผมหมด quest แล้ว อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวHoney Bee นะครับผมเนาะ quest Honey Bee ก็เป็นอีก quest หนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับเพื่อที่จะไปรับ quest ของBBM นะครับหรือว่า Bubble Bee Man นะครับผมเนาะตอนนี้อ่ะพี่ก็เหลือ ของ Peppermint เท่านั้นเองนะครับเพราะว่า NPC ส่วนใหญ่อะเสร็จไปแล้วนะครับผมแล้วก็เหลือ Peppermint นะฮะ4กับ5นะครับ5ก็ยังไม่ได้นั่นเลยนะครับ4ยังเหลือแค่4ยังเหลือ ตียุงนะครับอีกประมาณ30 กว่าตัวนะครับก็จบแหละนะครับผมเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย